ไม่ว่าจะเป็นวิ่งหินทรายนะครับหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับขวัญชัยแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวแถมเจ้าหินทรายนะครับ ตัวนี้เนี่ย
หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นเจ้าตัวรถ 6 ล้อขนาดกลางนะครับตระกูลของ FRR นะครับถ้า
นะครับเป็นเจ้าตัวยู
เป็นตระกูลนี้นะครับถ้าวิ่งหินทรายนะเขาจะวิ่งอยู่ 2 อย่างนะครับคือวิ่งเดี่ยวแบบนี้นะครับวิ่งเดี่ยวแบบนี้กับวิ่งแม่ลูกนะครับที่อยากได้เป็นเจ้าตัว
ถ้าในกรณี ถ้าเป็น
semi dump นะครับถ้าเป็น semi dump เนี่ยเขาจะต้องใช้รถเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าติดแบรนด์หน่อยนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นสามมิตรนะครับพนัสนะ
ขานะอันนี้ขอ
Really happening? I can't believe it's true.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาอยู่กับขวัญชัยอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพามาดูนะครับสเปค2สิงห์นะครับที่ใช้วิ่งในงานไม่ว่าจะเป็นวิ่งหินทรายนะครับหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะเดี๋ยวแถมเจ้าตัวนี้ให้ด้วยนะพอดีคันนี้เป็นรถของทางลูกค้านะครับเดี๋ยวไปดู2คันหลักๆก่อนก็แล้วกันนะครับที่ใช้ในธุรกิจวิ่งหินทรายนะครับหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของขวัญชัยไว้เลยนะครับหรือว่าใครอยากปรึกษานะครับออกรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงของทางอีซูซุนะครับอยากรู้ว่ารถที่ใช้ในธุรกิจเนี่ยต้องเป็นสเปคไหนนะครับคุ้มค่าที่สุดนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินดาวใช้ประมาณเท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่นะครับก็อย่าลังเลนะครับโทรหาติดต่อขวัญชัยตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู2สิงห์ที่จอดอยู่ข้างหน้ากันก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดู6ล้อก่อนละกันนะ6ล้อนะครับที่ใช้ใน ธุรกิจนะครับวิ่งหินทรายนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นเจ้าตัวรถ6ล้อขนาดกลางนะครับตระกูลของ FRR นะครับถ้าเป็นเจ้าตัว Euro 5เนี่ย FRR เขาจะมีอยู่2ตัวนะครับถ้าให้เรียกตามที่ Isuzu เขาพร่ำสอนมานะเขาจะเรียกว่า FRR แรงม้ามาตรฐานกับ FRR แรงม้าสูงนะครับแต่ว่าถ้าเรียกกันแบบง่ายๆเลยนะก็จะมี FRR อยู่2ตัวนะครับก็จะเป็นตัว190แรงม้านะครับ FRR 190 แรงม้า Euro 5 และ FRR นะครับ203 แรงม้า Euro 5 นะครับตัวนี้นะครับจะจัดอยู่ในกลุ่มของรถบรรทุก6ล้อขนาดกลางนะครับช่วงความยาวนะครับของเจ้าตัวการต่อกระบะดั้มตัวนี้นะครับถ้าแชสซีที่มาจากทางโรงงานนะแชสซีของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4เมตร20โดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งหินทรายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะต่อกันอยู่นะครับประมาณนะครับ4เมตรถ้วนๆนะครับซึ่งเจ้าตัวคอกรั้วนะคอกรั้วเนี่ยส่วนมากเลยเนี่ยก็จะต่อเป็น คอกรั้ว2ไม้กับคอกรั้ว4ไม้ลักษณะนี้นะครับส่วนอู่ที่ใช้ในการต่อกระบะหรือว่าต่อตัวดัมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้านะ ถ้าติดแบรนด์หน่อยนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นสามมิตรนะครับพนัสนะหรือแม้แต่อู่นะครับที่ไม่ใช่2อู่นี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะวางเจ้าตัวกระบอกดัมนะครับอยู่ที่ขนาด 6 ตันนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจวิ่งหินทรายนะครับหรือแม้แต่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับที่ต้องใช้รถนะครับในการขนส่งนะครับเจ้าตัวหินทรายนะครับไปส่งตามบ้านลูกค้านะตัวนี้เนี่ยขวัญชัยแนะนำเลยนะครับส่วนตัว150กับตัว175 2ตัวนั้นเนี่ยขวัญชัยจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตระกูลของ FRR เนี่ยมันจบกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดของเจ้าตัวแชสซีนะครับรวมไปถึงเรื่องของระบบเบรกนะตระกูลของ FRR เนี่ยจบกว่าเจ้าตัว NPR และ NQR นะครับขวัญชัยแนะนำเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถ6ล้อขนาดกลางนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะมันจะเป็นตระกูลของ FTR นะครับแต่ว่ามันเป็น6ล้อใหญ่นะครับเขาจะไม่ค่อยนิยมใช้กันสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นรถวิ่ง หินทรายนะครับกระบะดำลักษณะนี้นะครับต่อมานะครับจะเป็นพี่ใหญ่นะตระกูลของ10ล้อนะครับ FXZ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นยูโร3นะเขาจะเรียกว่า360นะครับ FXZ 360นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวยูโร5นะครับเขาจะเป็น FXZ ธรรมดานะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับแรงม้าอยู่ที่349แรงม้านะครับแรงบิด 1,422 นิวตันเมตรนะครับแรงบิดเนี่ยเท่าเดิมนะครับถ้าเป็นตระกูลนี้นะครับถ้าวิ่งหินทรายนะเขาจะวิ่งอยู่2อย่างนะครับคือวิ่งเดี่ยวแบบนี้นะครับวิ่งเดี่ยวแบบนี้กับวิ่งแม่ลูกนะครับถ้าเป็นวิ่งเดี่ยวแบบนี้นะครับตัวแม่อย่างเดียวนะครับน้ำหนักรถกับน้ำหนักเจ้าตัวสินค้าเนี่ยรวมกันนะครับต้องไม่เกิน25ตันนะครับแต่ว่าถ้าลากลูกสามเพลานะครับก็ สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักนะครับตามกฎหมายกำหนดได้เลยนะครับอยู่ที่ 50.5 ตันนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับเพราะว่าเป็นสเปคที่ใช้งานกันเยอะนะครับคันนี้เนี่ยต่อกระบะดัมมาจากทางอู่สามมิตรนะครับถ้าเป็นหินทรายเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะต่อเจ้าตัวคอกรั้วอยู่ที่ประมาณ3ไม้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่อยากได้เป็นเจ้าตัว semi dump นะครับถ้าเป็น semi dump เนี่ยเขาจะต้องใช้รถเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ขออนุญาตลูกค้าหน่อยก็แล้วกันนะครับตัวนี้นะเป็นตัว semi dump นะครับ semi dump เนี่ยก็คือมันจะจับคู่นะครับกับรถหัวลากนั่นเองนะซึ่งมันจะใช้งานต่างกันนะครับคือถ้าเป็น semi dump เนี่ยเขาจะลากนะครับเขาจะต้องมีหัวลากนะซึ่งถ้าเป็นเจ้าตัว2เพลาแบบนี้นะครับ น้ำหนักบรรทุกได้อยู่ที่45ตันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหัวลาก12ล้อนะครับหัวลาก12ล้อแล้วก็ลากกึ่งพ่วง2เพลาแบบนี้จะได้อยู่ที่50ตันนะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะหรือว่าความชอบของทางลูกค้ารวมไปถึงลักษณะหน้างานด้วยนะครับว่าจะเหมาะกับเป็นเจ้าตัวรถพ่วงนะครับหรือว่ารถ semi หรือว่ารถหัวลากลักษณะนี้นะครับสองคันนี้นะครับก็ แนะนำเลยนะครับในกลุ่มของวิ่งหินทรายนะครับหรือว่าถ้าใครอยากนำไปวิ่งนะกรณีที่วิ่งดินนะครับวิ่งดินตามหมู่บ้านนะตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับตระกูลของ FRR นะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการรายไหนนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถที่ใช้ในธุรกิจนะครับวิ่งเจ้าตัวหินทรายนะครับหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับก็ถ้าใครสนใจรถ2สเปคนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสเปคอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเครนนะครับหรือแม้แต่รถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นรถบรรทุกของทาง Isuzu นะครับก็ลองติดต่อโทรหาขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ 0879574721 นะครับวันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
I can't be too sure, but one day I'll be yours.